สวัสดีค่ะบัตรนี้เป็นครั้งที่9ตรงกับวันที่18พฤศจิกายน2 5า8 ขอข้าพเจ้านัชย,ยาวิสุทธิสักรหัส304ขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยาบูชาแด่องค์พระคำปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สําเร็จ์กลุงหลวงปูป่บุญเดชหลวงปู่ศีลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเดดาเทพเจ้าทั้งหลายอดจงมานุโมทนาในการสวดสารยายของข้าพเจ้านี้อขออนุภาพแห คุณพระรัตนาตายภูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจุมนดลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแกร่การสวดสาวธยายมงต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตตาชาชันตุเทวตาสัทธรมังมุนิราชา,ชาสาุนันตูสขามงคขะทังสักเคกามีจารุเปสิริสิขา ระตเทจันตาริเควิมานีทีเประเทจคกามีตารุวนาคาหาเนีเคหาวัตถุมหิตเขตเตภุมิมาจะยันตุเทวาชลาลทารวิสเมยคาคันธปนาคาทิทันตาสันติเกยัยงมุนีวรารวาจันนางสาธภาูเมสุนันตุธรรมสนวการอยัมพัันตาธรรมสนวการอยัมพัันตาธรรมสนวการอยัมพัันตาบทสวดอมาการิทธิคิขา นโมตัสสะพระกัฏโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระกัฏโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระกัฏโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคถานาถิเมสารนังอัญงปุตโตเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมหุนตุสัพพธานาถิเมสารนังอัญังธรรมโมเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมหุนตุสัพพธานาถิเมสารนังอัญงสังโฆเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมหุนตุสัพพธา บทสวดมาหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัถายะสภปานินางปูเรตวะปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวเชนะมาหุตุสพูปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสภปานินางปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวเชนะมาหุนตุสพูปัตถวา มหากรุณิกนาโถสุขายาสาภาปานินางปุเรตวา,าระมีสาภาปโตสมโพธิมุตตะมังเอเตินะาจัจจวัชเชนะมาหุตุสภูปัทถวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังพระขาวาสเกสุวิหารติกาปิระวัตถุสมิมหาวเนมหัตาพิขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิพิขุสเตหิสพเพให้ว่าอรันเตหิทศเสจลกัตตาตุหิเทวตา เยพุยเยนะฉันมีปฏิตาหุ่นติพระกวันตังทัศนายาพิขู่สังคันจ่า ต่โขจะตุลนาจุาวาสกายิกานางเทวานังเอตธาโหสีอยังโขภควาสเกสุวิหารติกาปิรักปุถุสมิงมหาวเนมหัตาพิขุสังเคนสัตถิงปัญจมิตเตหิพิโสเตหิสเพเหว่ารันเตหิทัศจโรกตาตุหิเทวดาเยปุเยนะสนิปิตตาหุนติปักวันตังทุสนายาพิขุสังคัญจะยันูนัมยามปิเยนะระกวาเตนุปัสสังกเมยามาอุปสังมิตตวาปักวตโตสันติเกปัญจิกคาถาภาเสยามาติ อตะโกตาเทวตาเสยทาปีนามะพระราวาปุริสสมะชิตังวาพังภาษาเรยยะภาษาลิตังวาพังสมิเชยยะเอวะเมวะชุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระกวาโตปุรโตปตุระหังสุอตะโกตาเทวตาพระกวันตังวิวาเทตวะเอกมันตังทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระกวาโตสันติเกมังคาทัมภาสิมหาสัมมโยปวานนสง เทวกายาสมาคตาอคกขธรมหาอิมังธรรมะสัมยังทักิตายเยวะอปราชิตะสังคันติอัตขุอปราเทวตาระคะวโตสันติกเอยมังคาทังอภาสิตัตตพิโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามังสุสารถีวเนตานิคาอินเหตะวาอินทิยานิลักขันติปติตาติ ตโคอัปราเทวตาภะขะวโตสันติเกยมังคาทั้งอภาสิเชตวาขี่รังเชตวาปิคังอินทักขีลัง โอหัดจามะเมชาเตจรันติสุทาวิวราสักขุมตาสุทันตาสุาาสูนาคาติอตโคอ,อปราเทวตาพระกวโตสันติเกมังคาทังอภาศิเยเกจิพุะถังสรณะกตาเซนะเตกขามีสันติอภายะพูมิเปหายะมลุลสังเทหังเทวกายยงปริปุเรสันติติอตโคพระกวาพิขวมันเตสิเยปุเยนะพิขเวทัศจุโลกะโลกาทธาตุสุเทวตาสัญปิตตาหุนติตถากตังทัศนายาพิขุสังคัญจา เยปิเตปิขเวสุติตรมมัทธานังรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมิีพระกันตานางเอตตปะระมาเยวะเทวตาสัมิปติตาอเยสุงเสยธาปิมายังเอตริเอปิเตพิขเวพระวิสันตินาคะอาาคตะมัทฐานางรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสมิีพระกันตานางเอตตปะระมาเยวะเทวตาสมิปติตาพระวิสันติสยธาปิมายังเอตระอาจิกิสามิพิขเวเทวกายานางนามมนิ ววกยยิตติยิสามิพิกาวเวเทวกาย,ยนานังนามานิเทติสามิพิกาเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาทุกังมานักกิกรตถาภะสิสามีติเอวัมพันเต,ตเิติภูเบปิภูปะกวะโตปัจจโสสุภะวายเอตัถวโวจะสิโลกามนุกษา,ามิยถาภูมิมาตัทธสิตายเยสิตาคิริฆาภารังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสาัสีนาโลมังหังสาวิสัมพุโนโอทาตามันาัสาสาสุทธาวิปปะ สันนามนาวินดาพิโยปันติสติยตวาวเีกับปิราปัทเวตะโตมันติยิสัทธาสมเกสรเตเทวกายาพิกันตาเตชานาถาพิคโวเตจะตัคมมากกรุณสุตวะเพส่สาสนังเตสัมปัตุระหูยานะอมนุสานัทสันัง อเปเกสตามัทธคุงสหัสส so, okay, aw no, nah, ังอัตถาสเรนสตังเอเกสหัสสานัมเนศานัมมัทธสงอเปเกนันตามัทธคุงที่สาสภาวิยาหุงตันจัสภังอภิญญาญาอวกิจวานาจักขุมาตโตมันทียิ่งสถานสุเกสระเนรเตเทวกายาพิกันตาเตชานาถพิโคโวเกโวหังกิตติสสามิเิราะห์อุปปัโสสตตาสหัสสาวิยาขาขุมากัปิราวดะวาอาทีมันโตจุติมันโตน้มันโตเยอะสิโนโมรัมานาพิฆาบุพิทังสวมิงติมุตัง ชาสหัสสายิยขานันตาวันนโนที่มันโตจ็ตทมันโตนมันโตยสสศิโนโมดมานาพิกามุงพลังสมิงติงมันนังสาตาคีลาติสหัสสายยขานันตาวันนโนอทีมันโตจ็ตทมันโตนมันโตยสสิโนโมดมานาพิกามงพลังสมิงติงนนัง

กุมพิโรราชาขะโกเวปุทธานิเวสนังพินโยนางสตาสหัสังยักขานางปยิรุปาสติกุมพิโรราชา่ะโกโสภคคัสมิติมุนางปุริมันจันทิสังราชาทัตตะรถโผภาษาสติกันทพานางอธิปติมหาราชายุสัสิโสปุตตาปิตัสสาระอวุโทนามามหาภราทิมันโตจิติมันโตนะมันโตยัสสินโนโมทมานาพิกามุนพินางสติมุตินาง ขากินันจ่าที่สังราชาวิรุโหตปัสสาสติกุมพันธนังที่ปฏิมหาราชายศสิโสปุตตปิตัสะภาโวลทนามามหาภะพราอิทธิมันโตชิติมันโตนัมันโตยศสิโนโมทมานาพิกามุงภิรังสมิงติงนังปัจจีมันจ่าที่สังราชาวิรุปโขภาษาสตินาคานังที่ปฏิมหาราชายศสิโสปุตตปิตัสภาววลทนามามหาภะพราอิทธิมันโตีิติมันโตนัมันโตยศสิโนโมทมานาพิกามุงภิรังสมิงติงนัง อุตตรันจาริสังราชากุโรตัสภาษาสติยากานางธิปติมหาราชเจสสิโสอุตตาปิทัสภาวนลทนามามหาฟาราอิทิมันโตเจติมันโตนะมันโตยจสสินโนโมทัมานาภิกขะมุขวินังเสวินติงุนางปุริมาติสังคตตะรทถทักขิเนนะวรุหะโกปชิเมนะวรุปโกกุเวโรตรงทิสังจันตารโตรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทันทัตลัพมานาทังสูในกับิรวัทเวเตสังวาณยาวิโยทาสาอคูบันจานิกาสถามายากเวนทุเวเขนทุวิภูจวิภูตาานตนโตสหะจนพโนกามาเศธโทจักเินทุมันทุนิมันทุจักปนาโทโอปมันโยจักเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสนโนจักคันทัโหนโรราชาเสนโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพะรูเสดวิยะวจรสาเอเจจันเยจราชาโนคันทภา,าสหาราชุพิโมธมานาพิการมุพิคานังสมิติงมนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสหจัคกากัมพาสัตตระอาคูปยาคาสหยาติพิยาโมทัตตระธาจาอาคูนาคายสัสสิโนยาวันโนมหานาโคสุปการสมิติงมนัง เยนาคาราเชสหัสสหรันติทิพาสิชาปักคิวิสุทธะจักูโขเวหายสาเตวานามาชาปตาจิตตาสุปันนายติเตสนามังอภยันตทานาค้ราชานมาสีสุปันทโตเขมมากาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสารนามกังสมุทังชิตาวิชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิทธาภาตโรวาสวัสเตเติมันโตยสัสสิโนกาฤกัญชามหาพิสมาอสุราธาราเวคาสาเวปัจ,จิตติสุจิตติจะปหาราโทนุปจีสหสตันจัปพริปุตานังสภเวโรจานามกาสนาหิตวาพระถิเศนังรา,าหูปันทัมปปาขมุงสมโยธานิปัทันเตพิคุณังจะมินติัง อาโปจ่าเทวาปฐุีจัตเตโชวายโยต่าทาขมุรุณาวรุณาเทวาส่งโจจิสสะสะสหเมตตากรุณากายิกาคูเทวาเยสสิโนสัศเตตัสตากายาส่าเพนันานต์ตาวุณิลวดิมันโตจุติมันโตนะมันโตเยสสิโนโมทมานาภิกขามุงพิณังสมิงติงมุนังเวณทูจ่าเทวาสหาริจ่าสมาจ่าุเอยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคุปุระกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคุปุระกิตานักขัตตนิปุระกิตาวาอาคูมันทวรากาวิสุนังวสโวเสโทสโกปะคัป

สมานามหาสมานามนุษย oh so ์สามนุษย์สุดตมากิตติปุตสิกาอาคูอาคูนโมปุตสิกาถาคูหฤยเทวายเยจารโหิวสินโนปารัคามาปารักาอาคูเทวายยะสสินโนทัศเตทัศธากายาฉเวนันนตาวิณิมณิติมันโตจิติมันโตวินุตโตยะสสินโนโมทัมานาภิกามุวิณังฉมิงติงนันังสุกคกรุมหาอรุณาอาคูเวขาณะสาสหะ โอทาตะคายหาปัมมุคาคุเทวาวิจักขณาสัธามัตตาและกษัตมิสสาจัจเจศสิโนทานายังอาคาปัชุนโนโยทิสาอภิวาสติทศเตชะสัทธาตายาสปินันนตาวันนี้รุ่มันโตจิติมันโตนั้นมันโตจัจสิโนโมตมานาอภิคมุขิณังเซมิงติงมะนังเขมิยะติสตายามาขตกาจจายศสิโนสัมพิคตารามัสเซธาโชตินามาจะอาสวะ ลิมมานุติโนอาคูอถาคูปะรัตนมิตาสัตตทสัสตากายาสปินานันตาวันิโรธิมันโตเจติมันโตนัมันโตเจชัสสิโนโมทัมนาพิคามุขังเป็นตินังสัตถิเตเทวานิกายาสพินานันตาวันิโนนามันวะเยนะอาคันฉุนเยจันเยสัาธิสาสหอบุิธาติมักขีรังโอคาติมนาณาสวังทักเขโมฆัตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมมาปะรัมโตจะ ปุตตะที่มาโตสหสัมนางกุมารโรติโสจ่าโสปคัสสิติงมณังสหสัพมารโอกานางมหาพมมาพิติตติอุปปัโนทิบันโตพิสมากายโยยัสสิโสตัสเซถาอิสราอาคูปันเจกาวัสวัตติโนเตสัญจะา มัจจโตอาคาหาริโตบริวาริโตเตจัสสะเพอภิกันเตจินเทเทเวสพมักเกยมารสนาภิคามิปัสสะกันหัสมันที่ยังเอทาคันหัทะพันทัถาราเคนัปนังอัตถุโวสมัญตาบริวารีธามาวุจิตาโกจินังอิติตตามหาเสนโนกันหาเสนังอเภสญิปานินาตระมหจัสรังกตวานาเพระวัง ยะถาปวุทธะโกเมโคทนยันโตสมิสุโกตถาสุจุทาวติสังกุโตอัศัยยงวเสตันจัสพังอภิญญายาวะวกิตวานัจกคุมาตโตมันตยิสัทธาโสเคสัรนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวชานาถภิกขโวเตจะอัตาปมักกะรงสุตตะวาตุสัสสาสนังวิตราเคหิปักกามุงในสังโรมปีอิชยุงสภพวิตาสังฆามะพยาคีตายยสสิโนโมตันติสหพูเตหิสาวกเตชนสุตาเต บทสวดสุลชัยยปรกรณ์นมโมเมพุทธเตสชารัตตนาตายะธรรมะธรรมิกาเตชาปสิทธิปสีเทวานาระนารายระ巴เมสุราสิทธิพรมาจ,จะอินทาจะจ,จตุโรกาคัมภีรักกาสมุทาภูตงุงคังคา,งาจะสัพพมาชัยยะปสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยะธรณีธรณีอุทะ ทีอุทตถีนาที่นาทีชัยยะชัยยะข้าคนละตนหน้านิสัยนิไรใส่เสนามีราชาพระนรีชัยยะชัยยะคัมพีระสมพีนาอาเคนคะนาคีปีศาจัพุตตะคารีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงสีสุทธาทานมะนะโุขะชาชัยยะชัยยะวรุณนะมุขะสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาขะกุนละข้าโค ชัยาชัยยะคัจฉาคนณตุรงสุกะระพุชงศีหะภะคะธีปาชัยยะชายาวรุณนะมุขะยาตาชิตตาชิตตาเสนารีปุนาสุธินารดีชัยยะชายาสุขาสุขาชีวีชัยยะชายาธรนีตะเรตธาสัจสุชัยยาชัยยะชายาธรนีสันติงศัทธาชัยยะชัยยะมังการาลัญยาพระวเค ชายาชายาวโรณนั้นยะเขชายาชายาลักขะเขสุราพุชาเตชาชายาชายาพมเมนตักคณาชายาชายาราชาทิราชชัยชายาชายาปัทวีสพังชายาชายาอรันตาปัญเจกพุทธสาวังพันชายาชายามเหสุโรหารุฮารินเทวาชายาชายาพุมาสุรโขชายาชายานาโควิรุณหาโควิรุปโขจันทิมารวิอินโท จะเวนเตโชจะกุเวโรวะรุโนปิจักอคิวาโยจากปาชุนโนกุมาโรทัตตะรัตโกอัฐาราศิอัฐารศะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสินโนสาวกาสภาชัยยะมาราโมพระวันตุเตชัยยะธโมจะสังโคจะทัศปาโสจะชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสธีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหุนตุเตชัยยะมังขารังชยันโตพุทธชัยโยปิพุทธศาสสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาภุมะคณาเมหสินโนชัยโยปิพุทธศาสสิริมโตอายังมารัสสะจปปาปิมโตปราชโย โโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยยะตถาอินทคนามเหสินโนชัยโยปิพุทธศาสสิริมโตอายังมารสัจจปาปิมโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยยะตถาเทวัคนาเมหสินโนชัยโยปิพุทธศาสสิริมโตอายังมารสัจจปาปิมัโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยยะตถาสุปันนัขคนาเหสินโนชัยโยปิพุทธศาส สิริมตัตโตอยังมาราาัสษะจกปาปิมตัตโตปราชโยอุโคโสยามโพธิมันเทปมาทิโตชยยะตธานขาคคะนามะเหสิโน,โนชยโยปิพุทธศาสิริมตัตโตมมยังมาราาัสษะจกปาปิมตัตโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยยะตธาสพมะนาคนามเหสินโนชย,ยันโตวิยามมเรสกยานังนันทิวัตนโน เอวังตะวังวิเชจโโหหิชาจะสุชามังคะเรอัปราชิตะปันลังเกสิเซปถาวิโปคะเรอภิเศเกสภพุทธานังอคปตโตขโมตติสุนะขตังสุมังคะรังสุปภะตังสุภติตังสุขโนสุมุตโตจาสุริยังพัมมะจ้าลิสุปัทคีนังกายะกังมังวจังกังมังปัทคีนังปัทคีนังนโมกังปีติเตปัทคีนาปัทคีนานิจตะวานะรปันปเทปัทคีเนเตอัฏฐลัทธะสุขิตาวิรุณหาพุทธสา เสนอโรคาสุกิตาโหทะสหสพเพหิยาติพิสุนันตุพพโยสุนันตุพพโ,โตเยเทวาอจมิงฐานในขะอธิคตาทีคายุกาสถาหุตตาหตาานตุสุพสิธาหุนตุสภะาลักขันตุสภะสตานังลักขันตุสิทธินาสาสนังยากาจีปันธนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรกายุตตากาเรปวส,สันตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปันทาวา เตสังวินาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตาสุขังอารหันตุยถารรวหังปทสวดธรรมนิยามัสสตังเอวามีสุตังเอกังสะมิยังภะควาสาวัตถิยังวิหารติเตตะวเนอนาคาปินติกสะอาราเมตตะโคภะควาพิก่ขุมันเตสิพิขโขโพติ พธันเตต ok, ิเตพิโุพระกวัตุปัจจโสสมพระกวเอตตะทวจอุปาทาวาพิขเวตตถาคตานังอุปปาทาวาตตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมมัทิตาธรรมนิยามตาสภเสงคารานิจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชติวาอภิสเมตวาอาคิคติเตเสติปัญญาเปติปันตเปติวิระวิวาติภิกขะ ชติอุตานอุตกะโรติสเพสังขารานิจติอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอุปานุปปาทาวาตถาคตานังติฐาวาสาธาตตธรรมมัทิตตาธรรมานิยามตาสเพสังขาราทุขาติตังตถาคตูอภิสังพุชติอภิสเมติอภิสังพุชติอภิสัมพุชิตาวาอภิสเมตาวาอาขิกเตเทเสติปัญจเปติปัญถาเปติวิ วระรติพิพาชติอุตานีกโกกโรติกัพเพสังขาราทุกขาติอุปาอุปาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมมติตาธรรมมานิยามตาตัเพเธรรมานาตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมเมติอภิสัมพุชติวาอภิสัม,มเณ อพิสมีตว่าอาคิคติเทเสติปัญญาเปติปันตเปติวิวารติพิภาพสติอุตานีตารติสัพเพธรรมานัตตาติอิทมาโวจากพระกวาอันตมนาเตพิกขุพระกวโตพาสิตังอัทินันตุติบทสวดพระเทการตักคาถาแพรอตีตาอตีตังนานาวาข้ามือยยะ นาปฏิกังเขนาค้าตังบุคคลไม่โกตรรามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงผวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงญา,าติทัีตามไปหีนันตังอัตตปันตัตัตปันตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ร้ไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตาตถาวิปัสติอสังหีรังอสังขปังตังวิทยานุภารุหิเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้น เฉพาะนาในที่นั้นๆย่อมแจงใจไม่งอนงันคอนแคนเอาคุณพ,อพ่อคุณอาการเช่นนั้นไว้อจเชวากิจจามาตะปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครรุจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นัยนโนสังฆรันเตนะมเหสีในนามัจจุนาเพราะการผันเพี้ยนต่อมัจจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัต,ตะมะตันติตังตังเวพัเตกระราโตติสันโตอคิกเตมุลิ มุนมนีผู้สงบย่อมราวถึงเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดข้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมหมดสวดธรรมสังเวคะ ปัญจเวคขณะแปรสัพเพสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เดียเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยกเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นที่ ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุาวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมาราณะความตายเป็นของยั่งยืนอาวัสังมายามาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มารดา,าปิโยจานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดลอว ชีวิตตังเมอนิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรดังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่ตตาคนที่จะสังเวอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตาวิญญาโนครันปัสะจากวิญญาณอุโทโธอันเขาทิ้งเสียแล้วอภิเศสติจากนอนทักปัทวินซึ่งแผ่นดินกาลิงารัง,ารางอีวา่าประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี่รัสทั้งหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขางไรทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุป,ปาทาวะยะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุป,ปัจติตตะวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตวังบูปัสมโอสุโขความเข้าไป สงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตามะรนติตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะตายมาเริงชุนจะมาริสเรที่ตายและกาลังจะตายปเทวหัหิมาริสามิตรเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันอธิเมเอทะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตาย,ยัางกินจิยังกินจิ กุสรังกรรมังสเพหิพะเตหิตตกังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันโุพนโตเยเทวาอันสมิงเถถาในอธิคตาธีคายุกาสธาหุนตสุกิตาหุนตตสุขาปมุตจันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตตทุกขาปมุตจันตตสเพยาติกาสุกิตาหุนตตทุกขาปมุตจันตตสเพยาติกาสุกิตาหุนตทุกขาปมุตจันตุสเพปิสา สเพยขาสเพปานาสเพเปตาสุกิตาหุนตุ at, aya, untu, ทุขาปมุจจันตัวสเพอาจารยุสัพปชวชายะยะสุกิตาหุนตุ wa, untu, ทุกขาประมุจจันตัวสเพนนักขาสุกิตาหุนตุทุขาปมุจจันตัวสเพเทวาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตัวสเพสามาทิยังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมพุทธิสัตโธกันติมายาติปภะภาวะนโมพุทธิสัตโตคันติมายาติปภะภาวะนโมพุทธิสัตโตคันติมายาติปภะภาวะนโมพุทธิสัตโตคันติมาญาติปภะภาวา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปฆะเรปุถิคเรตายิงตาหิงตาธรรมาทานในน้พระวันตุพจิตาสดถิงกรรณเตถาวิหารมันเรเทราจะมชานวกาจะพิขาวสารามิการธนาปฏิอุปัสกา้ามาจะเทสานิขามาจะอิสราสปนาปูตาสุขิตาพะวันตุเตเชราผู้ชายเยปิจอันทัมภาวสังเสกชาตาโบุปปาติกาเนนญาในกัางธรรมะวรังปจิตเตเตสเปปิทุกัสสกรรณตุสังขยังราตุจิรังตังธรรมูธรรมธาราจะปุาราสังโฆหตุสั โอว่าอัถยาจาหิตายะจาอมิยะรักตุสัรโมสพัพเพปิพรมะจาริโนติงสปยาุิยยามะธรรมเมรยิยาปเวทิเตปสัสสนาวุ้นตุสเพปิปานิโนพุทธะสาเสนีสัมมาทาราังคเวชัโตกาเรเทโวปวัสตูอุทธิภาวายะยสัตตานังสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจ่าอัตตะชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอนตวงังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสพภพททา เทวตาอุโยชนัคาถาบทส่งเทวดาทุกขปิตาเจนิทุกขาพยาปิตาเจนิพยาโสกปิตาเจนิโสกาหุ่ตุสเปปิปานเนือุ่ตาวตาจะอเมยิสัมปัทังปุญญาสัมปัทังสเปเทวามุโดธรรมตุสภัจจปฏิทิิยาทานังทัตังตุสทายาสีรังนักธรรมตุสภัททาหัวนาลิตาหุตุเชจันตุเทวตากาตาสุมังคระคาถา วุณตุสพังสุมังคารังรักขันฑูตสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสตถีวุณฑูนิรันตรังวุณฑูสพังสุมังคารังรักขันฑูตสัพเทวตาสัพพทธามานุภาเวนะสตถีวุณฑูนิรันตระวุณฑูตสพังสุมังคารังรักขันฑูตสัพเทวตาสัพสังฆานุภาเวนะสตถีวุณฑูนิรันตรัง สัพพพุทธาระปตาเป็นเจียงพระรงาหันตานันจัดแต่เชนนัของพระธรรมสัโสสัพพพุทธาพระปตาเปันเจียงพระรงหันตานันจัดแต่ชนนันของพะธรรมสัโสสัพพพุทธาพระปตาเจยยงพระรหันตานันจัดแตชนะลของพระธรรมสัโสสัพพพุทธาพระปตาเจยยงพระรหันตานันจัดแตชนะล้เของพระธรรมสัพพโสสัพพพุทธาพระปตาเปเจยยพระรหันตานันจัดตชนนั้นของพระธรรมสัโสสัพพพุทธาพระปตาเจยยงพระรหันตานันจัดแตชนะล้เของพระธรรม ังพระงอันตาน,นันจักตชนะหลวของเทมิสพัสดุสเปพระพุทธพระ,ระตามนจะยังพระรงอันตาน,นันจักตชนะหลวของเทมิสัสดุสเปพพุทธพระรันจะยังพระงอันตานันจักตชนะหลของเทมิสพัส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่เจ้าได้สวดสารายาพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมก้าวอุทิศถวายเป็นพุทธเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชน,นีพันปีหลวงผู้เสด็จสูออ่สวรรค์คารายขอในส่งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งค่าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภยัยปัญญายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยากได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งไว้ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุมโมตนาสาธุการในบุญกุศลน,น,นี้โปรดประจิตประสาทพรน,น้อม น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งงที่สามสี่อมฤตได้จัดสร้างเครื่องเปี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและวิิธานุภาพ,อ,าภาพ,าภาพอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยอวยํานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและยู่ชาทุกประการเทเยสาธุสาธุสาธุ